สวัสดีครับพี่น้องที่น่ารักสุภูทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องมนต์จะพามาหาน้องใหม่ครับ ไปเดี๋ยวถือไปย่างออกหนาฮะนี่ น้องลุงย่างออกหนาเร็ว พาเบิ่งทำแม่พี่น้องใส่หมวกเด้อสวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดี
<laughs> มืดตึ๊บพี่น้อง เอออ่ะมาเบิ่งน้องมนต์ได้วะ นี่วะล่ะ นั่นพี่น้องกำลังสับอยู่ครับผม นี่คือเก่าเหรอพี่น้อง อืม เฮ้ยคนหากินมัน อืม นี่คือเก่า นั่งใส่เลยเพิ่น มาเหนียวคู่ เอาโชว์กัน
อืม
จะเอ๋เออโอเค ไอ้น้องแรกครับ น้องลุงมาดีกันครับ
สวัสดีจ้า
มาทำอะไรครับ
อ่าน้ำไม้
เวอร์หน่อไม้ <laughs> เออมีอะไรล่ะพี่น้องนั่นเด็กอีกอีกนอหนึ่งใช่ไหมล่ะ นั่นนอพอดีได้เหนียงเลยนะ ป๊อก ครับเจาะ เห็นไหมพี่น้อง ช่วยพี่น้องกัน ยิ้มด้วย
แดงมัน
ยิ้มด้วยโอเค
โอ้ยยิ้มบ่งามก็อยากให้ยิ้มเนาะ นี่
ให้ยิ้มนะพี่น้องมันยังสิสดชื่น
และอัน
รอยยิ้มคือสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์
และอยู่ข้างนอกเด้อลูกใดยุงกัดได้มีจะเข้าไปข้างใน ยืนถ่ายอีเบะอยู่นี่
ยืนถ่ายนี่เด้อ
มามาเอาครูมาให้แม่มา
แต่หักขนาดครับ
น้ำไม่หวก
มันทำแม่ทางคุณทำแม่เบิ่งอีกก่อนหนึ่ง เออคุณพี่น้องไปถ่ายอยู่บ้านพุ่นละ มาต้องมายุ่งมันหลาย ถ่ายหันละ คนแดงน้อยครับพ่อแดงน้อย โอ้มันขึ้นหลายพี่น้องเลย แล้วมีหลายขนาดเลยพวกนี้ ว่านะ สงสัยคนในฟาร์มเนี่ยมั้งครับ อืม
น้ำไม่อีพ่อนะคะนะ
อืม
เราห่วงแท้น้ำไม่นะเรานะ
แล้วเลี้ยงไว้เอาล่ำมัน
อืม
ปั๊บพี่น้องจั่วจั่วจั่ว โอเค ว่าสนิทก็กินบ่หมด แต่ว่าอังจะเอาไป ต้มไว้พี่น้องไปกินกับตำหุ่งก็ได้ อ่า อ่าเอาแม่ร้องเพลงให้ฟังคำเนี่ย <laughs> แม่เนี่ยเราร้องเพลงมวนเด้อพี่น้องอันนี้ก็เล่าเก๊นี่เว้ย ร้องมวนแต่ไหน อืม
ใส่กับแม่ยาบ่
ครับ
น้อยใจแม่ย่า
อืมเอา
บ่หาบ่หักลูกใคร
เพื่อนพี่น้อง
จันหาแต่แนวเว้าใส่
เพื่อน
เหลือใจก็ยังทนอยู
เว้
่
ยเสียงดีจะได้พี่น้อง
ย้อนมักลูกชายเพิ่น
นั่น
หุ่มขาดเขินก็อดขอสู้
อืมตบมือมัน
<laughs> จัดจัด
<laughs> เอา
จะพาไปประกวดไม้ทองคำบ่เนาะ ตกตั้งแต่รอบแรก
เม็ด ไปประกวดไม่ต้องข้ามบ่เมีย
ตกตั้งแต่รอบแรกนะว่านี่
<laughs>
จากไป
เอาเมียเราลองเพลงม่วนเด้อ
ไว้ เสียใจ
พูด
อนาคต ไปบ่งาม
เพื่อนนะ
สะพ้ายจนจนแถมผู้ให้ยาบ่มักนำ
เบ้อ <laughs> ว่าเพลงเนี้ยคือเป็นตะมวนในเนื้อหามันไหมล่ะ เนาะก็มีดนตรีมีหยังนี่พอเด้อนี่ เนื้อหาเกี่ยวกับเป็น ลูกไผ่คนจนมันมักผู้ชายคนรวยนะครับพี่น้อง เอาตอนนี้เบิ้งน้องม่อนปอกหน่อไม้ไปครับ ฟังเสียงเพลงแม่ร้องไปน้ำ ส่วนหลานน่ะอยู่ทางนอกบ่ให้เขามาเพราะว่า ย่านยุงกัด ไป
ไม่ แม่มาหาเลาะหาหน่อไม้หรือมาร้องเพลงอยู่ฟังนอกบาทนี่
<laughs> ร้องเพลงอะไร
เออ
อืม ให้พี่น้องเฮา โอ้แม่เราเสียงดีเลยครับ อืม แม่นบ่แม่ ใช่ ปั๊บ นี่เวลา
หานี่แหละนี่บ่มี
นี่มาแม่ทางคุณ
เออนั่นเบิ่งดูตัวนี้ชัดเบิ่งดูตัวนี้
ใช่ครับ
ฮะ
โอ้นี่ถ้าแม่เราเห็นไว้ครับเดี๋ยวให้ลูกคนมาเอา
ชัดเบิ่ง
ครับผม คนน้องมนต์ก็หากู้คู่ขี้เกียจทางคุณ โอ้เสียงนกฮ้องเป็นธรรมชาติขนาดครับ เคลียร์หางเกี่ยวพี่น้อง เบิ่งมองข้างแม่เห็นกันน่ะ
ไม่นี่มันแพ้นะไปเห็ดเตียงเห็ดหยังตัด
ได้แม่ โอ้มันเฮ็ดเตียงให้หยังดีมา
เห็ดเตียงสแนนเพิ่นก็เห็น ฝากต้นหน่อยนึง
ครับผม
อืม เห็ดเตียงสแนนร่ำไงอ่ะ ตัด
พี่น้อง
นู้ไปเชียงอันนี้เข็ดกระแตดอัน น้อยๆบ่
โอเค
น้อยก็เอามันปะไว้
โอ้ ฟังเสียงนกห้องน้ำเลยพี่น้อง เอาแม่ร้องเพลงฟังน้ำครับ โชว์ด้วยล่ะ โอเค ไปพี่น้อง เคลียร์หา โอ้ยตาหากินอีหลีครับป้าพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ พี่น้องมาเบิ่งนอนนี่งามงาม ควรน่ะ สาวมนแล้วเก่งดีเลยสาวมน
เออไม่ทางดัก
<laughs>
สับทาง
แล้วเดี๋ยวครับ เดี๋ยวซับให้เพิ่นกันนะ เออเอาโอเคครับ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดนะ โอเค ไอโชว์ด้วยครับ โอเค ข้าวเดียวพี่น้อง ให้พี่น้องคุณทำเมียเห็นอะไรอยู่ไอ้เมีย งามขนาดพี่น้อง จั่ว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 โห เป็นไงครับ เอาคุณแม่
มาพี่
เอ้ยครับเห็นบอกว่านะ ให้พี่น้องตามสาวมนมา มันฤดูฝนนำพี่น้องเลย มันได้หลาย เห็นบ่พี่น้อง สุดยอดครับถ้าแม่ถ้าคุณแล้วก็ อยากแข็ง ไว้นี่ก่อนครับการที่เก็บไป โอเคไม่หอม
ดึกดึกแม่มันไหน อืมคุอยู่ไซบัดนี่
ครับผม ไปพี่น้องเฮา ทำไม ได้จนว่า พ่อกินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาวมนว่าเอาไว้ต้มกินตำหุงกินกับป่นกับหยังก็ได้ครับผม มองในเพียง ขันเอาปล่อยไปก็เน่าเป็นล่ำหมดหรอ ต้องเห็นบ่ นั่น เคลียร์หางที่ละพี่น้องเอ้ย
มันหน่อย โอ้ยหน่อยเอา
ไปพี่น้องพ่อ พ่อกันที่ข้างนอกก่อนละครับบัดนี้
มันปลาพระอีเลิศมาหลายหลาย
ใจละ แล้วพี่น้องมึงปลาของอีเลือดเด้อ เต็มหมดเลยแถวน่ะ ปลาของอีเลือดทั้งนั้น
ข้างออกไหม
ทางออกทางพี่แม่มาพี่น้องเฮาออกไป
ออกข้างนอกไปฮ้อน เออนี่ไง นี่เขาลงเมือน ของเฮา
มาพี่น้องมาฮอดแล้วครับวันนี้ใส่ลาผลงานเฮา
ได้หลายเติบ
ปลา มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อเต็มเลย แต่นองาม
เอาบักหนึ่ง หน่อขาวๆ
อืม อืมผลงานครับผม สุดยอด เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สักนี้พอไหมคลิปหน้าผู้ใดมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดละครั้งให้นำสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย